ไอ้วุฒิทำอะไรดีวะ
เอ่อจะมาขึ้นสล็อตแกงครับนะ
ครับจำนวน
จำนวนคือพวกผมจะขึ้นก่อนสิบเก้าคนนะครับ
ทำไมต้องสิบเก้า
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอก
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
นี่ไง อาร์ เอ เอ็ม ดี ใช่ป่ะ
ไหนพักเมื่อเช้า
คนเนี้ย
หัวชมพูอ่ะที่อุ้ม
มาละ
ชมพูที่อุ้มไอ้ต้นเตยอ่ะ
มาละมาละมาละ
ขอโทษนะครับตรงนี้มีแปะหรือเปล่าครับ
มันไม่อยู่พี่มันไม่อยู่พี่
เคอยู่ปะเนี่ย
ฮัลโหลครับตรงนี้มีแปะไหม
คือกูอยากให้มึงคิดว่า feel เหมือนเราตั้งตี้ล่าบอสอะเราไม่ได้เอาไป war แก๊งหรือที่อะไรเว้ย
เข้าไปคุยเลยดีกว่าปะ
ไม่ไม่ไม่น้องน้องเขาประชุมอยู่
ผมไม่รู้
เขา
อ๋อโอเค
เรื่องภายในอยู่แป๊บนึงพี่เปาเขาบอกให้ขึ้นมา
ยังแบบไม่อยากวุ่นวาย
ใช่พี่พี่เขาพี่เขาให้รอก่อน
ไม่ตั้งอ่ะ
ก็ผมเหลือจะดันอาวุธพี่
อะไรนะ
แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ
อะไรนะ
มันนี่กันหมดแล้วกูว่าอย่างอย่างมึง
ได้รถแล้ว
มึงก็ไม่
ต้องมีพี่เฮด้วยอ่ะที่ผมคิดไว้
พี่เฮพี่เฮพี่เฮด้วย
พี่เฮพี่บอส
มันเท่าไหร่นะพี่บอส
ตั้งแต่แบบพวกมึงอยู่กูเห็นมึงแบบถึงจะไม่ค่อยอะไรแบบ
เอากูไม่เอากูไม่ฟาร์ม
มึงก็อยู่ตลอด
นี่แต่คิดแล้วปวดหัวว่ะแม่งเอ้ย
โอ้ยตั้งไอเนี่ย
ปวดหัวชิบหายเลย
ไม่เราจะคุยในนามเสียไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ครับพี่เปาใช่ครับพี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแบนอ่ะไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่พูดที่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยวไม่พูดเป็นอะไรก็ไม่ยังไงมึงอ่ะยังมึงอ่ะยังไง
ง่ายๆนะกูอยากฟาร์มก่อน
ไม่อยาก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 ยังไม่ยังไม่อยากวุ่นวายกับไอ้เรื่องสล็อตถูกปะยังไม่อยากมีปัญหาถูกปะ
ใช่กูอยากฟาร์มก่อนเพราะว่าตอนนี้
แต่แต่ละคนอ่ะคือคุยมาแล้วก็มาบอกกูได้เว้ยคือกูจะได้แบบว่า
มึงพูดได้เลย
เข้าใจ
ใช่พูดได้เลย
มึงพูดเลย
เว้ยมึงเดินมึงเดินมามาพูดกับกูได้เลยนะเว้ย
อะไรเฮียมันคุยกันตรงๆดิเฮีย
แม่กูชิวแล้วกูยังไงก็ได้กูไม่ได้ซีเรียสอะไร
ใครอยากฟาร์มก่อนอะบอกเลยเว้ยแล้วก็ส่งชื่อ
เดินมาพูดกับกูได้เลยคือกูจะได้แบบตัดสินใจง่ายๆ
เออพวกกูอ่ะมึงไม่ต้องส่งชื่อไปแกะไปไปไปเกาะแล้วเว้ยมึงเอาคนที่อยากฟาร์มก่อนอะส่งไปเลยให้เขาว่าเขาเอาสี่สิบคนอะ
เออเนี่ย
สรุปยังไงจะขึ้นสี่สิบใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สี่สิบคนที่เขาขอที่ ที ดับเบิลยู
มาไล่ไล่ถามไปสี่สิบรายชื่อที่แบบว่าจ่ายค่าเกาะถูกอ่ะ
เออสี่สิบรายชื่อที่ห้าพันค่าเกาะ
นั่นแหละ อยากให้มีเยอะๆก่อนเนี่ยได้ไล่ถามเนี่ยกูจะได้เข้าใจหลายๆความคิดเว้ยสัตว์กูก็ต้องเดินไล่ถามเป็นแบบสัมภาษณ์เลย
ใครมีข้าวไหมใครมีข้าวไหม
มีก็มีไม่เป็นไรใช่ปะ
ขอด้วย
หนึ่งศูนย์แปดหกพี่
ใครใครใครมีใครมีสเต็กปะ
ก็เลขอะไรพี่ก็เลขอะไร
แปดเก้าสอง
มีเหลือป่ะจอร์ดี้มีเหลือป่ะ
ครับมีมีมี
ขอได้หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งศูนย์แปดหกขอบคุณครับ
หมดเลขกันนะโอชา
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
แต่ถ้าถามจากใจกูนะ ในความคิดกูกูก็ยังไม่อยากขึ้นว่ะ อยากให้แบบ
มันมีแต่คนแบบอยากแบบไม่ใช่แบบมีปัญหาก่อนเพื่อที่จะมาเล่นแบบโง่ๆ
ใช่อยากแบบว่า
มันไม่ได้มีนี่เว้ย
อยาก
ในการ
ใช่ กูอยากแบบว่าอยากให้แบบฟาร์มกันไปก่อนนะสักเดือนหนึ่งสองเดือนอ่ะว่าไปเว้ยเพราะว่าพวกเรามันก็ไม่ได้เติมกาชาทุกคนน่ะยังไงมันก็ต้องฟาร์มมือเว้ยที่เนี่ยกาชามันไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับที่นี่เว้ย
ตอนแรกตั้งไว้สามเดือน
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเชิญเข้าไป
ไปข้างล่างอะไรก็ได้ปะ
เลยครับ
คือให้รับปะ
เชิญนะครับ
คุยก่อนอย่างเงี้ยแต่แค่แบบอยากให้ทุกคนมาพูดด้วยคืออย่างนั้นกูจะได้แบบคิดอะไรหรือแบบว่า
ผมผมว่ายังไงก็ได้ไม่พี่ตั้มผมอยู่
เออหนูอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอมันยาก
ว้าว
ฟาร์มก่อนแล้วกันเดี๋ยวว่ากัน
ตรงกลางไงเบ้
กลาง
บนกลางอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอตัวแทนคุยด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไปอยู่ตรงกลางได้ไหมหนึ่งคนครับ คนที่ตัดสินใจได้
คุยนะครับคนที่คุยคุยได้เลยครับสายฟ้ามึง
ไม่แรงเลยว่ะช่วงนี้ไอ้วุฒิทำอะไรดีวะ
เอ่อจะมาขึ้นสล็อตแกงครับนะ
ครับจำนวน
จำนวนคือพวกผมจะขึ้นก่อนสิบเก้าคนนะครับ
ทำไมต้องสิบเก้า
ทำไมต้องสิบเก้า
คือก็เรื่อง
มากี่คนมากี่คนเรามาทั้งหมดกี่คนทั้งหมดเลย
จริง ๆ ที่ได้วีซ่ามามันมันหกสิบได้เลยอะครับ อนาคตคิดว่าอาจอาจจะต้องขึ้นสองแก๊ง
ก็ขึ้นได้หมดเลยครับ
ขึ้นได้หมดเลยไอ้เหี้ย
เอางี้ดีกว่าแล้วว่าให้เขาให้เขาฟังข้อเสนอเราก่อนใหญ่
อ่า
อืม
คือขึ้นหมดเลย คุณจะได้ อันนี้เข้ามาใหม่ถูกไหมอย่างนี้เขาก็ต้องได้รถด้วยถูกไหมแล้วก็ได้โปรเทคด้วยถูกไหมนะครับพวกคุณทุกคนจะได้ขึ้นแก๊งทุกทั้งหมดเลยนะรถห้าร้อยโลหนึ่งคัน แล้วก็บัตรโปรเทคหนึ่งเดือน คือไม่มีใครสามารถปล้นคุณได้หนึ่งเดือนนะครับ มีเวลาฟาร์มสองเดือน แล้วค่อยมาชำระหนี้กันหลังจากสองเดือน ว่าเราจะจ่ายแก๊งคอยอาทิตย์ละเท่าไหร่นะครับ หลังจากสองเดือนนะ นี่คือสิทธิ์ของพวกคุณที่คุณจะได้รับ คุณมาหกสิบคุณก็ขึ้นได้หกสิบแต่เวลาลงเล่น คุณจะได้เล่นได้แค่สี่สิบอีกยี่สิบคือตัวสำรอง วันไหนที่หนึ่งในสี่สิบนั้นไม่อยู่ สามารถสลับตัวสำรองขึ้นมาเล่นได้ โดยใช้หนึ่งวอตเอ้ยหนึ่งแก๊งคอยในการสลับ เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจครับ
นั่นแหละครับคือสิทธิ์ที่คุณจะได้รับ ถ้าถามว่าขอขึ้นสิบเก้าคนผมไม่โอเค เพราะคุณมาเยอะนึกออกไหมครับ
ครับกำลังนึกภาพตามอยู่ครับ อืม ไอ้เหี้ยเอ้ยหกสิบสล็อต
ถ้าจะทำแก๊งขึ้นขึ้นให้ครบขึ้นทีเดียว ถ้าขึ้นสิบเก้าผมมองว่าเป็นการเอาเปรียบแก๊งอื่นไป
อืม
นึกคำตอบก่อนก็ได้ครับปรึกษากันก็ได้แล้วค่อยคุย
อืมครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองลองลองคุยกันดูก่อนครับ เพราะว่ามันมันมีหลายปัจจัยไงครับ
ครับ
นี่เป็นข้อเดียวจากสภาที่ที่ที่บอกได้ตอนนี้คือเรายังไม่สามารถให้ขึ้นได้นะครับสิบเก้าคน เพราะฉะนั้นก็ลองไปดูว่าข้อเสนอจากสภาที่เป็นโปรโมชั่นตรงนั้น สองเดือนฟาร์มฟรีใช่ไหมครับรถห้าร้อยโลหนึ่งคันแล้วก็มีบัตร protect สำหรับขึ้นแก๊งนะครับถ้าขึ้นครบจำนวนนะครับ จะมีให้เท่านี้ยังไงก็ลองปรึกษากันดูก่อนครับแล้วให้คำตอบได้
ก็เสนอมาก็โอเคนะ
แล้วในกรณีที่แบบมีคนที่ไม่ไหวเวลาออกแก๊งนี่ต้องเสียอะไรไหมครับ
อ่าตีเหรียญออกห้าแก๊งคอย
ถูกต้องครับเพื่อสลับเอาชื่อออกเป็นรอเพิ่มชื่อหรือว่าจะสลับคนเข้าเลยก็ได้ครับ
ต้องต้องรีบตัดสินใจในวันนี้
แล้วไอ้ดอกพวกผมก็คือต้องเล่น tier หนึ่งใช่ไหมครับ
เอ่อถ้าคุณขึ้นหมดคุณก็ต้องไปเล่น tier ใหญ่สุดนะครับ คุณมาห้าสิบคุณขึ้นแค่นิดเดียวแล้วคุณจะไปเล่น tier หนึ่งมันเอ่อมันก็ต้อง
ไม่ tier สามมันคือสิบเก้า
tier สามคือสิบเก้าครับ tier หนึ่งคุณต้องไปเล่น tier ใหญ่ก็คือ tier หนึ่ง
ไม่ไหวหรอก ถ้าขึ้นหมดเลยอ่ะ
ที่ไปเล่น tier หนึ่งนี่คือพอจำนวนถูกไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะจำนวนครับ
โอเคครับ
อืม
โอเคครับ
แต่ถ้าคุณจะขึ้นสิบเก้าคน คุณต้องไปตีแก๊งคอยมาสิบเก้าเหรียญไอ้ไม่ใช่สิบเก้าเหรียญจำนวนตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวคำนวณนะครับ
อ่าคุณคำนวณให้เขาแล้วหลังจากนั้น คุณก็จะขึ้นตามปกติ แล้วก็ไม่ได้สิทธิ์อะไรเลยด้วยรวมทั้งการ protect
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหรียญครับ
เอ่อสมมุติว่าถ้าถ้าขึ้นหกสิบคนเลยอะครับ
ครับ
ค่าสล็อตแก๊งทั้งหมดมันจะประมาณเท่าไหร่ครับ
แป๊บนึงนะ ทั้งหมดเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญครับสี่สิบสล็อต แล้วก็คืออีกยี่สิบสล็อตตัวสำรองก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีประมูลครับ
จะมีประมูลสล็อตนะครับ คือแน่ๆนะคุณขึ้นได้สี่สิบแล้ว อีกยี่สิบคุณจะไปโลดแล่นที่ไหนก็แล้วแต่สะดวก ส่วนเกินสี่สิบไปเนี่ย คือต้องรอประมูลสล็อต แล้วก็สล็อตที่สามสิบหกถึงสี่สิบถึงวันชำระคุณต้องมีเหรียญ Killer Coin มาชำระด้วยนะครับ
นั่น
เหรียญ Killer Coin ก็คืออุ้มหนึ่งห่อได้หนึ่งเหรียญไม่ใช่หนึ่งเหรียญสิได้หนึ่งกล่องไปเปิดสุ่มอีกทีว่าจะได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญ
พี่เปาอันนี้ผมเปิดกระซิบอะพี่
ต้องมีการ
ไม่ work พี่อันนี้ไม่ work ละ
คุณถึงจะมีเหรียญพี่เปามันพูดไม่ได้ยินครับพี่
เปล่าครับผมกดไมค์เผื่อพูดครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
ผมคิดว่าความพี่ไม่แรง
แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยยากว่ะ
มึงรอปล่อยบอลปล่อยตอนก่อนไปละ
ปรึกษากันก่อนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องได้คำตอบวันนี้
ใช่ เรายังมีเวลาอยู่ครับ
เราก็ คือเรามีเวลาตอนนี้เราก็ไปฝากมันก่อนไหมล่ะ
ใช่มันมีเวลา
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วอะจนกว่าจะพร้อมก็ค่อยค่อยก็ได้มั้ง
ใช่ผมว่าเราเราคุยกันก่อนดีกว่าพี่
แต่เราก็ต้องขึ้นสี่สิบ
ใช่
อ่ะ
แค่นั้นเอง
เพราะว่าขึ้นสี่สิบข้อที่ที่ข้อดีของการขึ้นทีเดียวหมดเลยเนี่ย คุณสามารถผ่อนชำระได้พี่เปานึกภาพออกใช่ไหมพี่
อ่า
คือการผ่อนชำระเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีว่าเราจะจ่ายกันเท่าไหร่ ต่ออาทิตย์นะครับ แล้วคุณจะมีเวลาฟาร์มสองเดือน แล้วไม่มีคนมายุ่งกับคุณอีกเลยหนึ่งเดือนด้วย แล้วรถห้าร้อยโลอีกคันหนึ่งผมว่าข้อเสนอนี้มันก็ดูหอมหวานดีนะครับ ก็ลองคิดดูก่อนก็ได้ครับว่าแบบไหนที่พวกคุณชอบ แต่ถ้าคุณจะขึ้นสิบเก้าคุณจะไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเลย แล้วก็ต้องจ่ายแก๊งคอยจำนวนเต็ม จ่ายเลย
ทันทีนะครับ
ใช่
ทันที
คือที่ผมจะขึ้นสิบเก้าคนนะครับ เพราะว่าแก๊งพวกผมมันมาเริ่มจากศูนย์ทุกคนไงครับ จากที่ผมไปถามแก๊งอื่นมามันหลาย ๆ แก๊งคือเขาฟาร์มกันมาก่อนนะครับสองสามเดือนเขาถึงขึ้นสล็อตนะครับ
ใช่ แต่อันนี้คุณได้ขึ้นเลยไง แล้วก็ได้ protect สองเดือน protect หนึ่งเดือน
งั้นถ้า
แล้วก็มีเวลาฟาร์มสองเดือน แล้วค่อยมาผ่อนจ่ายทีหลัง แล้วผ่อนจ่ายผมไม่ได้บอกว่าต้องผ่อนให้หมดภายในกี่เดือน คุณก็ผ่อนเรื่อยอะ นึกออกใช่ไหม แก๊งอื่นที่เขาอยู่มาก่อนคือเขาอยู่สองสามเดือนเขาถึงมาขึ้น เพราะเขาไม่ได้มา whitelist แก๊งมันมันไม่มีโควต้าแบบนี้ ถ้ามีโควต้าแบบนี้ เขาก็เลือกห้าร้อยโลเหมือนกัน เขาก็เลือกสิทธิ์ protect เหมือนกัน คุณฟาร์มสบาย เดือนแรก ไม่มีใครมาปล้นคุณสักคนปล้นไม่ได้ ปล้นโดนทั้งปรับ โดนทั้งใบ แล้วผมเช็ค โอ ซี ด้วย เพราะฉะนั้น เลือกเอาครับ จะรับสิทธิ์นี้หรือไม่รับสิทธิ์นี้ แล้วแต่ทางเสียไม่ได้เลย นึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
สิทธิ์นี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียว คุณมีเวลาคิดไม่ผมไม่ได้รีบขอคำตอบตอนนี้ นะครับ ลองดูก็ได้ครับ ลองคุยกับพี่เปาลองรอพวกต๊อดติอะไรมาก็ได้
งั้นพวกผมขอเวลาตัดสินใจกันครับ
ได้ครับ ไม่มีปัญหา เนาะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ อ้อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติคุณรับสิทธิ์ protect แล้วมีหนึ่งในนั้น ไปปากแซบหรือไปหาเรื่องใส่ตัว สิทธิ์ protect จะยึดหมดทันทีนะครับสำหรับบุคคลคนนั้นนะ เป็นบุคคลนะครับ อันนี้ขอแจ้งไว้ให้ทราบนะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับพี่ ขอบคุณครับพี่เปาขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบใจขอบใจ
สวัสดีครับพี่เปา
ขอบคุณครับ
ครับผม